สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ แม่แม่จ๋าวันนี้นะคะ วันนี้เราก็ทำความสะอาดคอกเสร็จแล้วนะคะนี่คอกเฉอะแฉะมากเลยนะคะนี่ฝนตกทั้งวันนะคะ กำลังหยุดนะคะฝนวันนี้นะคะ ตกได้อาทิตย์กว่าแล้วนะคะนี่7-8 วันแล้วนะคะ น้องช้างก็เลยไม่ได้เข้าเที่ยวป่านะคะ ช่วงนี้นะคะ เพราะว่าฝนตกทุกวัน เฉอะแฉะมากเลยนะคะนี่ ดูนะคะ คอกก็แฉะนะคะ ดูเป็นน้ำเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ ช่วงนี้นะคะ ยุงก็เยอะนะคะ บรรยากาศนะคะ ยุงก็เยอะช้างก็ไม่ค่อยได้นอนนะคะ ช่วงนี้ ช้างเยอะยุงเยอะมากเลยค่ะ ช้างจะนอนกลางวัน กลางคืนจะไม่ค่อยได้นอนนะคะ ดูเขา ขุดหลุมขุดบ่อหมดแล้วนะคะนี่ เพราะว่าเอาดิน โรยตัวนะคะ เพราะว่ายุงกัดนะคะ เราจะจุดไฟแล้วก็ติดหลอดไล่ยุงให้ น้องช้างแต่ว่าก็เอาไม่อยู่นะคะ เพราะว่าฤดูนี้ฤดูยุงมากเลยนะคะนี่ ฝนก็ตกทุกวันนะคะ เราจะทำความสะอาดคอกทั้งวันเลยนะคะนี่เก็บขยะนะคะ เพราะว่าช้างไม่ได้ออกไปไหนนะคะ อยู่กับคอกนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดูแม่ดอกรัก กินหญ้านะคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ แม่ดอกรักนะคะ ยุงเยอะมากเลยคุณแม่ยืนก็ไม่ได้นะคะ นี่ยุงขบขานะคะ ดูเขาจะเอาใบหญ้าวีไล่ยุงออกนะคะ แม่ดอกรักนะคะนี่ ยุงตัวเล็กๆลายๆนะคะขบ เก็บมากเลยยุงเนี้ย ป่าหญ้าก็เขียวสกีนะคะ เขียว เพราะว่าฝนตกทั้งวันนะคะ ดูนะคะ ปีนี้นะคะ น้ำก็ ขึ้นแรงมากเลยนะคะ ไร่นาใกล้ๆฝั่งแม่น้ำมูลน้ำชีก็ ท่วมเป็นเจ้าแล้วนะคะ ปีนี้นะคะนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูกล้วยนะคะ ที่แม่ FC ส่งมาให้ นี่ค่ะ กล้วยที่แม่ FC ลัดดาวันนะคะ ที่ส่งมาให้นะคะ ส่งมาให้แม่ดอกรักนะคะ คุณแม่ก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ คุณแม่ลัดดาวันนะคะ ที่รักและคิดถึงแม่ดอกรักตลอดมานะคะ ขอบพระคุณนะคะ ที่มาส่งอาหารให้แม่ดอกรักนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ ขอให้คุณแม่นะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปดู วันนี้ก็ขอถ่ายอยู่ในคอกก่อนนะคะ วันนี้นะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฤดูฝนนะคะ ฝนก็ตกมา 8-9 วันแล้วนะคะนี่ เลยถ่ายแม่ดอกรักกับป้าแพรอยู่ที่คอกให้แม่ๆได้ชมกันนะคะ ช้างจะเดินไปเดินมานะคะ เพราะว่ายุงเยอะนะคะเนี่ย ยุงเยอะมากเลยช่วงนี้นะคะ ช้างก็ไม่ค่อยได้นอนนะคะ น่าสงสารช้างมากเลยนะคะ เราจะจุดซื้อยากันยุงมาจุดไล่ให้ด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็ก่อไฟให้แล้วก็ใส่หลอดไล่ยุงด้วย ไปดูแม่ดอกรักกันนะคะ กินนะคะ กินหญ้าไม่สนใจใครนะคะ แม่ดอกรักนะคะ ดูเขาก็อ้วนจ้ำม่ำนะคะ กินจนไม่มีคอนะคะ แม่ดอกรักของเรานะคะ ดูทั้งกินทั้งไล่ยุงนะคะ อีกนานนะคะถึงจะหมดฤดูยุงนะคะ อีกหลายเดือนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช้างนะคะ จะผอมมากเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพราะว่าช้างไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยอิ่มนะคะ เพราะว่ายุงเยอะ วันนี้อากาศก็มืดทั้งวันนะคะ ไม่เห็นดวงพระอาทิตย์เลยวันนี้นะคะ ฝนตกทั้งวันจนบ่าย 3 โมงนะคะ ฝนจึงค่อยหยุดนะคะ มาเลยมา พรุ่งนี้นะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋า พรุ่งนี้วันเสาร์นะคะ คุณแม่ก็จะไลฟ์สดผลไม้อีกนะคะ เข้ามาอุดหนุนผลไม้ช่วยแม่ดอกรักกับป้าแพรด้วยนะคะ ป้าแพรก็เป็นช้างตกงานนะคะ ช่วยอุดหนุนผลไม้ช่องพลาย ทองคูณแม่ดอกรักด้วยนะคะ และก็เข้ามากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องพลาย ทองคูณเยอะๆนะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋า มาเป็นกำลังใจให้ช่องพลาย ทองคูณแม่ดอกรักด้วยนะคะ แม่ดอกรักเราก็กินหญ้ายืนนิ่งไม่ได้นะคะ ยุงเยอะไล่ทั้งยุงทั้งกินหญ้า ดูคุณแม่ดอกรักเรานะคะ เดินไปเดินมานะคะ อยู่นิ่งไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ค่ำแล้วยุงชุมเลยนะคะนี่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แม่คนไหนเข้ามาก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้กำลังใจช่องพลาย ทองคูณแม่ดอกรักด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ